ภูทอกนะคะ
โอ้โหเข้าเปลี่ยนประตูแล้ว ก่อนเป็นแค่แค่เป็นเพิงพระกั้น เฮ้ยแต่ก่อนมันดูเท่กว่าใช่ไหม แต่ก่อนนี่วัดเกาหลีเลย
นางแบบนางแบบ อันเก่ามันเป็นไอ้นี่ป่ะเหมือนแบบคำขวัญประจำอำเภอเลย
ไม่รู้ว่าไหนใหม่ไหนเก่าเลยนะ
ถามคนที่
เป็น ขึ้น
ส่งเสียงดัง รู้ อย่าไปอีกเลย
พฤศจิก พฤศจิกาพี่ก๊อฟ
เห็นไปโชว์นะยกที่
ถึงอ่ะ เออ
ยกตีให้ดู
แต่ตอนนั้นที่ไปครั้งนั้นก็ยังหนุ่มๆอยู่นะ
ไม่ตอนนี้ก็ยังไม่แก่นี่
ฮะ นี่ยังไม่ถึงบันไดขึ้นเลยเนี่ย
นี่เริ่มต้นในขนาดนี้
ยังไม่เข้าเขตชั้นหนึ่ง เห็นป้ายชั้นที่หนึ่งแล้วครับ โอ้ ตรงนี้ถ้าท่านยัง มา หยุดถ่ายก่อนเลย มา
อ้าวอ๋อ
มามามา
พี่พักไม่ถ่ายรูปอยู่ที่ไหนเดี๋ยวถ่ายไปหน่อย
เหนื่อย เริ่มแล้ว
แล้วไอ้ไปเช้ง
ก็ไม่คิดว่ามันจะสูงนะเนี่ยไม่งั้นใส่ขาสั้นมาดีกว่า เนาะ เดินโคตรลำบากเลยขาเนียบเนี่ย
เออมันจะได้ก้าวไม่ติดใช่ไหม
นั่งไง
เหนื่อยไหมคะ
เลยนำหน้าไปก่อนได้เลย
โอ้
บอกบอกถึงเข้าไป
ขึ้นชั้นห้ามีสองทางให้เลือก ทางนี้มันเป็นบันไดเดิมๆอ่ะเป็นหิน อันนี้มันเป็นบันไดไม้ ซ้ายเนี่ยคิดว่าน่าจะ ซ้ายสวยกว่าใช่ไหมคะ อ่าพี่เจ้าหน้าที่บอกว่าทางซ้ายจะสวยกว่า เดี๋ยวเราเดินขึ้นทางซ้าย
แค่เราไม่ต้องสร้างไปขึ้นมาก็บอกแล้ว ขึ้นมาข้างบนได้เป็นนางฟ้าหมด
เคยเป็นไหมถือกล้องแล้วมือสั่น
ชันมากบันไดขึ้นมาชั้นสี่
มองไปข้างล่างนี่
อย่างเงี้ยข้างล่างอ่ะ
น่ากลัวที่สุด
คือน่ากลัวแล้วชอบบันไดใหญ่มากชันมากและใหญ่มาก อ่ะเนี่ยชั้นสี่ เราจะเดินขึ้นต่อ เสียงสั่นเล็กน้อยเพราะว่า เหนื่อย เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปนู่นชั้นห้า
เรายืนอยู่ที่
จากชั้นสี่ไปชั้นห้า
สี่เสียวนะ
เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยเลย
นี่ตะกายจริงๆตะกายจริงๆ ตะกาย
ชั้นห้าแล้วค่ะ เขาบอกว่า ชั้นห้าเป็นชั้นที่สวยที่สุด
ไปชั้นห้าอยู่ตรงนี้ครับข้างล่างครับ
ชั้นห้าแล้ว
มีคนอยู่ข้างล่าง มีผู้สื่อข่าวครับมีผู้สื่อข่าว อ่าอ่าอ่า
ไหนมา
มีหลักฐานว่าถึงชั้นห้าแล้ว
ชั้นห้า
ห้านะครับ นี่สวยสุดจะอยู่ฝั่งข้างโน้นนะครับ
อ๋อ วิวสวยสุดจะอยู่ฝั่งนู้น เดินขึ้นไปทางนี้เหรอคะ อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปดู เขาบอกว่า วิวสวยสุดเดินเข้ามาทางนี้ เราไปดูวิวที่สวยที่สุดกัน อันนี้เป็นบริเวณชั้นห้าทั้งหมด
วิวที่เขาบอกคืออยู่ฝั่งตรงนู้น ทางเดินไปตรงนู้น ตรงที่เราเดินนี้คือชั้นหก ทางขึ้นนี่คือชั้นหก
ใช่ใช่เห็นบอกว่ามีชั้นห้าด้วยนี่ใช่ไหม
ชั้นห้าคือตรงนี้ ทางที่บอกวิวสวยๆ แต่ตรงที่เราเดินตรงนี้คือชั้นหก
พวกที่มาด้วยกันทั้งหมดเนี่ยแสดงว่าอดีตชาติเคยทำบุญด้วยกัน
เชิญเลยครับ วิวสวย สวยแน่นอน
ตรงนี้เป็นที่ที่ วิวสวยที่สุดในภูทอก
กุฏิของท่านพระอาจารย์จวน
เป็นกุฏิของพระอาจารย์จวน ถึงแล้ว ดูทาง ทางเป็นอย่างนี้ ทางนี้ข้างล่าง
ตรงนี้เป็นวิวหนึ่งของภูทอกเป็นกุฏิของพระอาจารย์จวนนะครับ ซึ่งสูงแล้วก็สวยมาก นี่เป็นเหวไปข้างล่าง แล้วก็วิวมองไปข้างหน้า ฝั่งนี้ก็เป็นวิวที่ สูงมากเหมือนกัน แล้วก็ ตอนนี้เราขึ้นไปที่ชั้นเจ็ดได้นะฮะ ตรงนั้น เราจะเดินขึ้นไปตรงนู้นกัน
ไม่ใช่ถ่ายรูปนะเมื่อกี้
ผมนึก ผมต้องยกมือกำลังเออ
กำลังคิดว่าจะนั่งนานใช่ไหมคะจะอยู่นานหรือเปล่าคะ
นะฮะ ตั้งสามนาทีนับ
อ๋อมีคนปีนขึ้นไปตรงนั้นด้วย
สามนาทีเท่านั้น
มีมีผู้ทำแล้วนะ
ฮะ
นั่งวิปัสสนาสามนาที
สองน้ำมีบท
เมื่อก่อนไม่ได้ใช้เทคโนโลยีอะไรเลยนะแรงคนล้วน
ๆตอกเข้าไปทำมาทีละนิดปรับทีละหน่อย
ๆปรับไปทีละนิด
จะโง่ไปหน่อยก็ได้ ได้ยินแต่ก่อน จริง
พยายามหาจุดที่มันมีเห็นทั้งเหวเห็นทั้งหน้าผาเห็นทั้งไม้อะไรอย่างเงี้ย สื่อสารได้ครบ แต่ระวังเรื่อง
โอ้นี่เป็นสะพานไม้ข้างบน โอ้ นี่เดี๋ยวเราจะเดินผ่านตรงนี้ด้วยอะดูมันหวาดเสียวมากอะ ดูข้างล่างเออนี่ทางเดิน
ไปพี่แล้วที่นั่นท่าที่ท่านนั่ง ไม่ไกลใช่ไหมครับ
ไม่ไกลครับ
เออไม่ไกลเนาะ
ไม่ไกลค่ะ
เราเดินวนคนละใช้คนละด้านใช่ไหม
ใช่
นี่เราสวนกับsadoodta
วงกลม
.com
yes
ชวับ
นี่เป็นข้างล่าง คือมันสูงอะ โอ้ยแคบจังเลย ตอนนี้กำลังเดินลงแล้ว ดูทางชันมาก เสียวด้วย คือถ่ายไปเดินไป ขาสั่นเล็กน้อย โอ้ยดูซะก่อน มันชันอะ ดูดิ